สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ ศูนย์คชศึกษาครับ หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ครับก่อนอื่นเรา ไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับโอมศรีคเนศานยมหา โอมศรีคเนศานยมหา โอมศรีคเนศานยมหา คุ้มครองปกปักรักษาเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี เปิดสิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตด้วยนะ วันนี้เรามาพร้อมกับทีมงานทางอัมรินทร์ทีวีครับ เรามาถ่ายทำรายการ โอ้มาถึงหมู่บ้านช้างก็ได้เจอช้างอยู่แล้วล่ะฮะ สองเชือกอ้วนๆเลยครับคุณผู้ชม เออ อันนี้น่าจะเป็นรถที่จะพาเราไป ในหลายๆที่ นะครับ บรรยากาศวันนี้สวยมากครับคุณผู้ชม คือผมชอบมากคือเวลามาถ่าย ถ่ายภาพนะครับ ถ้าเวลามาถ่ายภาพก็จะ ชอบถ่ายหน้าฝนมันจะเขียวๆ ฟ้าก็สวยนะครับ
ไปด้วย
เออตรงนี้ขายอ้อยนะครับ
ครับผม
ขายอ้อยคอยอายไม่เอ้ยไม่ใช่ขายก้อยนะครับอันนี้ขายอ้อย
เดี๋ยวบัตรคนไทยเด้อ
นี่คือ อาหารช้างนะครับอ้อย ทีมงานนะครับวันนี้ แสดงเสร็จแล้วนะครับวันนี้
ได้เสร็จแล้วครับวันนี้
ช่วงช่วงตอนบ่ายมีไหมฮะ
ตอนบ่ายก็ยังเหลืออีกรอบหนึ่งรอบบ่ายสอง
อ๋อบ่ายสอง
นะก็จะหยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์เนาะครับ
ใช่ครับหยุดทุกวันจันทร์วันเดียว
อ๋อวันเดียว อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นอ่าเช
อ่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
ทีมงาน เชิญเชิญทีมงานไป ไปนั่งช้างนะครับนะครับ วันนี้ตากงตากล้องขึ้นไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เองนะครับ
ไปเลยไหมพี่ ต้องต้องไปเลยไหม
ไปขึ้นช้างนะครับคุณผู้ชม โอ้เชือกนี้ เชือกนี้สวยครับ สวยครับเชือกนี้คุณผู้ชม
ขอสองเชือกจ้า สองเชือกจ้าสองเชือก
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องมุกครับ
น้องมุกครับอยู่ใกล้ๆกับสวรรณเขตครับเนี่ยครับ น้องมุก
สวัสดีค่ะแล้วบนสูงบนสูง สวัสดีค่ะสวยๆบนสูงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ สวยจังเลยน้องมุก
สวัสดีค่ะ
กี่ขวบแล้วครับ
อายุยี่สิบแปดจะยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ยี่สิบแปดโอ้น้องมุก ยี่สิบแปดปีแล้วครับ
ยี่สิบแปดจะยี่สิบเก้าแล้วอายุครับ
เขาตบผมไหมถ้าผมเดินเดินใกล้ๆอ่ะ พี่
อ่า
เขาตบผมไหม
ครับผม ไม่ครับผม เข้ามาใกล้ได้ครับผมจับได้รูปได้ครับผม
อ่าโอ
เข้ามาใกล้ๆได้เลยครับผมยกขาสูงนะ
้
เขารู้เลยภาษาคนเหรอพี่
ครับผม
ช้างฉลาดเด้อ
สูงนี่คืออะไรครับพี่
ยกขาขึ้น
ยกนะครับอ่าสูงคือยกโอ้ยกสูง
ครับผมก็ อาจจะเพี้ยนมาเป็นเกือบภาษาไทยแล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าบางบางส่วนก็จะเป็นภาษาสวยอยู่ครับผม
อ๋อภาษาสวย
อืม
ครับผม บางบางคำก็จะเป็นภาษาสวย บางคำก็จะเป็นอ่าภาษาไทยนะครับผม
อืม
โดย
ร้อย
มาแล้วครับ น้องมุก นี่น้องมุก
ช้างเชือกนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่ แม่พลอย
ช้างแม่พลอยนะครับเชือกเนี่ย
โอ้
ใครจะขึ้นอีกครับ
เหมือนเคยเล่นหนังในทีวีเลยนะแม่พลอยอย่างเงี้ย
แม่พลอยเคยเล่นหนังเหรอครับพี่ พี่โตโต้หลอกผมนะ ตอนนี้ผมนั่งแม่พลอยอยู่นะครับแม่พลอยอายุกี่ปีแล้วครับ โอ้ยี่สิบห้าแล้วถ้ายี่สิบห้านี่ช้างถือว่าเป็นช่วงวัย
อันนี้แม่พลอยครับคุณผู้ชม โอ้แปลว่าเขา แม่พลอยเขาหุ่นดีนะคุณผู้ชม
ช้างครับผมเพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการขึ้นครับผม
ไปแล้วแม่พลอยไปแล้ว
ความสะดวกนะครับผมและปลอดภัยนะครับ โอ้ไม่นะครับผม
โอ้อันนี้
ธรรมดานะครับผม
ช่างภาพขึ้นเองครับ ช่างภาพขึ้นเองเลย โอ้ ไปแล้วครับคุณผู้ชม มุก อันนี้น้องมุกนะครับ น้องมุกตามหลัง น้องพลอยนะครับ
ไม่ต่างครับ
เชือกที่ผูกไว้สองเชือกนี่ชื่ออะไรครับ
น้องเปิ้ลนะที่ที่ใส่แหย่งน้องเปิ้ล
น้อง น้องเปิ้ล
ที่ไม่ได้ใส่แหย่งชื่อแม่หมวยฮะ
แม่หมวยครับน้องเปิ้ลแม่หมวย น้องมุกน้องพลอยครับอันนี้ แต่อันนี้น้อง น้องดำครับอันนี้น้องดำ
ฮะ ได้พี่
เนี่ยเวลาเราเดินกับช้างก็เหมือนเราได้ออกกำลังกายนะครับคุณผู้ชม อืม
เจ้าเมือง ได้ครับ บาน
มาครับมาเลย
เนี่ยเรานั่งหน้าดิ
วันนี้ต้องขอบคุณอบจ.สุรินทร์นะครับ โครงการโลกของช้างนะครับที่ มาอำนวยความสะดวกนะครับให้เราทีมงาน อัมรินทร์ทีวี อืมไป
เราวิ่งขนาบได้ใช่ไหมพี่ มันจะกลัว
ไป ไปครับ เดี๋ยวผมก็จะตามไปเหมือนกัน ผมจะเดินไปคุณผู้ชม สวยมากครับคุณผู้ชม มุมนี้สวยมากเลยครับคุณผู้ชม ทีมงานก็มีรถสลิง พาไปถ่ายภาพครับ นี่แหละครับคือวิถีชีวิตแบบ เรามาเที่ยวแบบได้เจอจริงๆนะได้นั่งช้างด้วย แล้วเราจะไปตรง หอชมช้างกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ ติดตามรับชมนะครับในทุก อี พี นะครับ วันนี้นำเสนอ หมู่บ้านช้างนะครับจากทีมงานอัมรินทร์ทีวี นะครับถ่ายรายการนะครับ สวยมาก
อันนี้พี่รู้จักกับเขามานาน ก็อยู่ด้วยกัน ได้เข้ามาตั้งแต่อายุห้าขวบครับผม ครับอยู่กับเขาตั้งแต่อายุช้างอายุห้าขวบตอนนี้อายุยี่สิบแปดแล้ว
อ๋อเขาจำพี่ได้ใช่ไหม
ก็ ดูแล คนเดียวตลอดครับผม
อยู่ตั้งแต่ช้างอายุห้าขวบ
ครับผม
โอ้ ตอนนี้พี่กี่ขวบแล้ว
อ่า ผมก็สามสิบห้าครับผม
โอ้อยู่เป็นเพื่อนกันมาเลยเนาะครับ
ครับผมก็อยู่ด้วยกันแบบ
แล้วเขาเคย
อืม
ครับผม
เคยงอแงพี่ไหม
ไม่เคยครับผมถ้ากับคนอื่น
โอ้ ครับ
ไม่ เขาจะเขาจะเกรงใจนะครับผม เขาจะเกรงใจมากกว่าเราเลี้ยงแบบว่า ทำทำทำดีให้รางวัลนะครับผมทำผิดก็ต้องทำโทษนะครับ
อืม
เลี้ยงเหมือนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับผมครับ จะไม่ไม่ตามใจสักเท่าไหร่นะครับจะตามใจแค่พอบางเรื่องนะครับผมบางเรื่องที่ตามใจได้นะครับ
อืม เข้าไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
ช้างตัวผู้ก็จะเลี้ยงเหมือนกันนะครับผมก็ก็
ข้างหลังผม
ตอนนี้ก็ตัวแฟนเขาก็ตกมันอยู่ครับผมตกมัน
แฟนเขา
ครับผมก็มีแฟนอยู่ด้วยกัน ก็สิบกว่าปีแล้วครับผมครับครับผม ก็ ดูแลผมดูแลสองเชือกนะครับเชือกนี้กับอ่าอีกเชือกหนึ่ง
โอ้เพิ่งรู้ว่าช้างก็มีแฟนนะ
ก็ถ้าเชือกนั้นถ้าไม่ตกมันก็จะนิสัยดีนะครับผมรักการท่องเที่ยวทุกวันครับ
ชื่อ
สามารถแบบว่า
ช้างแท็กซี่
ความการได้ได้ได้ครับควานลงจากโค
นั่งช้างก็เหมือน
ถ่ายรูปนะ
เหมือนเราได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
จะจับงาได้ เข้ามาใกล้ๆได้
เดี๋ยวใหญ่มาแน่ๆเลย
ที่ถ่ายไว้ อ่าอ่า เราต้องแบบว่าต้องไปอยู่ระยะไกลๆแล้วก็ รอถ่ายได้
นี่คุณผู้ชม น่ารักครับสวยงามวันนี้ฟ้าดีด้วยครับคุณผู้ชมสวย เดี๋ยวเราไปกินข้าวนะครับ อี พี ต่อไป กินข้าวที่โฮมสเตย์บุญเหลือครับ
เขา ร้องแบบว่าเขาขอกินหญ้าครับผมเขาเคยตัวนะครับผมแบบว่าเขาร้องแล้วเขาก็ได้กินเขาก็ร้องตลอดนะครับผมเขาก็จะร้องเวลาไม่มี
บ้านหนองบัวครับ
เวลาเขาอยากกินก็ร้องนะครับผม ครับอ่าร้องจนจนติดเป็นนิสัยนะครับผม ถึง
แล้วให้ไหม
ถึงหญ้าถึงหญ้ามีให้กินอิ่มขนาดไหนนะครับ
ก็ร้อง
ก็อยากจะร้องนะครับผมก็ว่า อยากกวนควานนะครับผม
พี่เขา
<laughs> เขาเขาเขาจนจนติดเคยตัวนะครับผมแบบ
อธิบายได้น่ารักมากๆเลย
เล่นซะจนแบบว่า ยกเว้นว่าแต่เจ้าของไม่อยู่บ้านนั้น จะไม่ร้องนะครับผม เรารู้ว่าถ้าถ้าควานอยู่ควานหรือเจ้าของอยู่บ้านเขาก็จะร้องตลอด
ทีนี้ก็มาลงละมาขึ้นที่นี่ครับคุณผู้ชม ใช้เวลาประมาณสิบสองนาทีนะครับ ในการเดินชม
ถ่ายรูปให้ได้
นี่ ทีนี้ก็ลงละ
ขอบคุณมากครับพี่
อ่าพิธีกรขอบคุณครับ
มาพอดีเลยบอกแล้ว
มาพร้อมฝนเลยครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมใน อี พี นี้นะครับ เราชมทางอัมรินทร์ทีวีนะครับ เต็มเต็ม อันนี้คืออาหารของช้างครับ
ครับ
คืออ้อยครับ
มันละ มันละยี่สิบครับ
มัดละยี่สิบครับโอ้
ครับผม ซื้อให้ช้างได้ครับ
อืม เนี่ยครับคุณผู้ชม เวลามาหมู่บ้านช้างก็อย่าลืมนะครับ ซื้ออ้อยให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ